สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวรถตู้ไฟฟ้า ชื่อว่า BYD Denza D เก้า EV ที่กำลังเป็นที่สนใจณขณะนี้ รถตู้ไฟฟ้าพรีเมียม เจ็ด ที่นั่ง ดีไซน์ Luxury มาพร้อมกับเสน่ห์ของการออกแบบที่บาดใจ มีทั้งเทคโนโลยีและ accessory มากมาย Denza D เก้า EV เป็นพรีเมียมแวนไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากแบรนด์ BYD Build Your Dreams เป็นรถไฟฟ้าแวนที่มีคุณภาพ ดีไซน์เฉียบ ล้ำสมัย High Technology และใช้งานง่าย มีพื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางทั้ง space ของ Headroom และ Legroom มีเบาะนั่งที่นั่งสบาย มอบความสุนทรีในการนั่งและการเดินทางแบบ VIP โดยราคาคาดการณ์นั้นนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สอง ล้านไปปลายๆถึง สาม ล้านบาทกว่าครับ นี่คือราคาคาดการณ์ ลำดับต่อไปครับ ผมจะไปรีวิวรายละเอียดการออกแบบและสเปคครับ BYD Denza D เก้า EV มีการออกแบบที่สง่างาม Luxury ด้วยทรวดทรงบอดี้ของรถที่โฉบเฉี่ยว งานประกอบภายนอกมีความพรีเมียมสวยงามทั้งคัน ดีไซน์ด้านหน้าโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ด้วยโลโก้ของ Denza นั้นจะเป็นรูปดาวตกสีฟ้า พร้อมการตกแต่งเส้นโครเมียมสีเงิน ตั้งเป็นแนวตรง เรียงเป็นระเบียบ เหมือนกับลำแสงของดาวหางหรือว่าลำแสงของดาวตก ดีไซน์ภายใต้คอนเซปต์ Into the Meteor Arrow สื่อความหมายที่ดีก็คือนำความสำเร็จและความสมหวัง มาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่สีดำเงาใส ดีไซน์โมเดิร์นหรูหรา เสริมความโดดเด่นด้วยชุดตกแต่งโครเมียมสีเงินที่บริเวณด้านข้างของกระจังหน้า การดีไซน์ไฟหน้านั้นสวยงามลงตัว ไฟหน้าใช้เป็นแบบคริสตัล Full แอล อี ดี เสริมความพรีเมียมด้วยไฟ Daylight แบบ แอล อี ดี ที่บริเวณใต้ชุดไฟหน้า กระจกบานหน้านะครับ บานใหญ่ใสเคลียร์กว้าง ช่วยเพิ่ม vision ในการมองเห็นและการขับขี่ที่ปลอดภัย การดีไซน์ด้านข้างออกแบบได้โฉบเฉี่ยว มีความเป็นแอโรไดนามิก ด้านข้างตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมเพิ่มความสง่างามที่ชายประตูข้าง บานกระจกข้างดีไซน์เนี้ยบและ luxury มากๆ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ พร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี พร้อมระบบ เอ็น เอฟ ซี card Denza D เก้า EV ใช้ล้อแม็กขอบ สิบแปด ลายแม็กเป็นลายแบบก้านลายซีก ใช้โทนสีแบบอลูมิเนียมรมดำ ช่วยเพิ่มความเงางาม เสริมความลงตัวด้วยเส้นสายตรงบริเวณซุ้มล้อแบบเข้ารูป ดีไซน์มือเปิดประตูเป็นแบบเชื่อมต่อกันระหว่างผู้โดยสารข้างหน้าและข้างหลัง Denza ดี เก้า EV ใช้ระบบประตูสไลด์แบบไฟฟ้าคู่ ต่อไปเป็นด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายเสริมความหรูด้วยชุดตกแต่งสีเงินบริเวณเสาดี พร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ Sequential ซึ่งดูแล้วล้ำสมัยไฮเทค ไฟท้ายดีไซน์เฉียบหรูเป็นแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ให้มีลำแสงคล้ายๆกับดาวตก ออกแบบรูปทรงพาดยาวเต็มพื้นที่ด้านหลัง มีสปอยเลอร์หลังและไฟเบรกดวงที่ สาม แอล อี ดี มีแบรนด์โลโก้ Denza เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษเหนือฝาท้าย ตกแต่งคิ้วฝาท้ายเป็นสีเงินโครเมียม ฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมระบบป้องกันการหนีบ และระบบบันทึกการปรับระดับ บริเวณชายล่างด้านท้ายออกแบบสมส่วนเข้ารูป ตกแต่งสีเงินโครเมียม พร้อมอุปกรณ์ reflector เพิ่มความปลอดภัยให้กับด้านหลัง ขุมพลัง Powertrain ของ Denza ดี เก้า EV มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ มอเตอร์ไฟฟ้าด้านหน้า สองร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ มอเตอร์ไฟฟ้าด้านหลัง สี่สิบห้า กิโลวัตต์ ขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อ All Wheel Drive มอบพละกำลังสูงสุด สามร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ขนาดความจุแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยสามจุดสามหก กิโลวัตต์อาวเวอร์ วิ่งได้ หกร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ มาตรฐาน CLTC ทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน หกจุดเก้า วินาที Top Speed ความเร็วสูงสุดล็อกไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราสิ้นเปลืองไฟฟ้าอยู่ที่ สิบแปดจุดสี่ กิโลวัตต์อาวต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร Denza ดี เก้า EV ใช้ระบบการชาร์จแบบ ซี ซี เอส Type ทู สามารถรองรับการชาร์จแบบ ดี ซี กระแสตรงที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก กิโลวัตต์ ใช้เวลาการชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ภายใน สามสิบ นาที รองรับการชาร์จ เอ ซี กระแสสลับที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ใช้เวลาการชาร์จจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ภายใน แปด ชั่วโมง Denza มีมิติตัวถังนะครับ ยาว ห้าพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร น้ำหนักตัวรถ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า กิโลกรัม ระยะฐานล้อ สามพันหนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตร Ground clearance นะครับ ความสูงใต้ท้องรถอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตร พื้นที่เก็บสัมภาระท้ายอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ ลิตร ถึง หกร้อยห้าสิบ ลิตร ต่อไปเป็น interior ภายในของ Denza ดี เก้า EV Denza มีการออกแบบคอนโซลหน้าอย่างพิถีพิถัน ด้วยการตกแต่งด้วย Material คือเป็นไม้จริงๆ เป็นไม้วีเนียร์ เป็นไม้ที่มีความสวยงามสีอ่อน พร้อมกับวัสดุเกรดพรีเมียม บุนุ่มแบบ soft touch รวมถึงห้องโดยสารทั้งคัน ใช้เป็นแบบไม้วีเนียร์ แผงแดชบอร์ดใช้วัสดุสีดำ piano black แบบพรีเมียม พวงมาลัยของ ดี เก้า EV เป็นแบบ Power ไฟฟ้า ออกแบบเป็นแบบสองก้านหุ้มหนัง ออกแบบในสไตล์ของ Denza พร้อมสวิตช์ปุ่ม Multifunction ออกแบบเป็นสีดำ piano black พร้อมสัญลักษณ์ของ Denza EV คือรูป ดาวตกสีฟ้า มาตรวัดการขับขี่ออกแบบด้วยกราฟิกสวยงาม หรูหราไฮเทค แบบกลมกลืนไปกับแผงแดชบอร์ด มาตรวัดการแสดงผลเป็นแบบ Full แอล ซี ดี สาม ดี ขนาด สิบจุดยี่สิบห้า นิ้ว พร้อมระบบโชว์ข้อมูลการขับขี่แบบ Head Up Display แสดงผลบนกระจกหน้ารถ ดีไซน์ช่องแอร์ด้านหน้าออกแบบแนวสปอร์ตพรีเมียม มี texture ของวัสดุ และมีเฉดสีที่สวยงาม พร้อมกับระบบแอร์อัจฉริยะ ปรับแยกอิสระ สาม โซน หน้าจอกลาง Infotainment แบบสัมผัส พร้อมระบบแบบหมุนได้แนวตั้งและแนวนอนแบบ Intelligent Rotating ขนาดหน้าจอกลางอยู่ที่ สิบห้าจุดหก นิ้ว พร้อมรองรับระบบมัลติมีเดียอย่างมากมาย รองรับระบบการสั่งงานด้วยเสียง Voice Control Hi BYD และสามารถปรับตั้งได้หลายภาษา มาพร้อมระบบเชื่อมต่อเครือข่ายอัจฉริยะแบบ Denza Link ห้า จี มีระบบเชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi ระบบนำทาง Navigation มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทางโทรศัพท์ มีระบบอัปเดตข้อมูลซอฟต์แวร์ระยะไกลแบบ โอ ที เอ และยังสามารถรองรับเบราว์เซอร์ คาราโอเกะ และแอปพลิเคชันอื่นๆอีกมากมาย เบาะนั่งผู้โดยสารด้านหน้าเป็นเบาะหนังแบบพรีเมียม Nappa เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า เบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้า สิบสอง ทิศทาง พร้อมระบบระบายอากาศเย็นและอุ่น ระบบเกียร์เป็นแบบเกียร์ไฟฟ้า หนึ่ง สปีด คันเกียร์ออกแบบคริสตัลพรีเมียม และงานดีมาก ฐานเกียร์ตกแต่งสีดำสวยงาม smart พร้อมระบบการขับขี่ในโหมดต่างๆ ที่พักแขนตรงกลางผู้โดยสารด้านหน้าเป็นแบบหุ้มหนัง พร้อมช่องเก็บของที่ออกแบบอย่างหรูหรา เปิดปิดง่ายสะดวกสบาย พร้อมที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่ง ทางขึ้นลงเข้าออกห้องโดยสาร ออกแบบกว้างใหญ่เข้าออกสะดวกสบาย มีสเต็ปรองรับการก้าวขึ้นลง มีมือจับยึดภายในห้องโดยสาร ห้องโดยสารกว้างขวาง รองรับสรีระผู้โดยสารที่มีความสูงหรือคนตัวใหญ่ บรรยากาศของห้องโดยสารให้ความรู้สึกเหมือนนั่งในเลาจน์ ใช้โทนสีแบบ soft แบบละมุน ซึ่งก็เต็มไปด้วยคุณภาพของวัสดุ interior ภายในหากเป็นโทนสีน้ำตาลก็จะให้ความรู้สึกที่เนี้ยบ และดูเป็นโมเดิร์นคลาสสิก หลังคาด้านหน้าเป็นแบบ panoramic sunroof ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบหลังคาแก้วพร้อมกับม่านบังแดดไฟฟ้าคู่ Denza ดี เก้า EV มีกระจกกันเสียงแบบพิเศษ สอง ชั้นทั้งคัน ช่วยลดเสียงรบกวนจากภายนอกและให้ความเป็นส่วนตัว เบาะนั่งแถวที่ สอง เรียกว่าเบาะ captain seat เป็นเบาะหนังพรีเมียม Nappa ปรับไฟฟ้า สิบ ทิศทาง ออกแบบสวยงามตามหลักสรีรศาสตร์ เพื่อให้นั่งสบาย พร้อมระบบเบาะนวด สิบ จุด และมีที่พักขาไว้ผ่อนคลายแบบปรับไฟฟ้า มีที่วางแก้วน้ำสำหรับเบาะ captain seat สอง ตำแหน่ง และมีตู้เย็นสำหรับรักษาความเย็นให้กับเครื่องดื่มสำหรับ captain seat ติดตั้งจอกลางคู่แบบ Infotainment รูปทรงสวยงามแบบ Touch Screen ให้กับเบาะ captain seat พร้อมระบบเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต Wi-Fi เพื่อรองรับการทำงานหรือการประชุม และการบันเทิงดูหนังฟังเพลงต่างๆ มีระบบชาร์จมือถือแบบไร้สาย Wireless Charging ที่วางแขนตรงกลางของเบาะ captain seat ออกแบบหรูหรา ตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงาแบบ smart พร้อมระบบ touch พร้อมฟังก์ชันที่สามารถควบคุมด้วยตัวเอง ระบบส่องสว่างภายในห้องโดยสารเป็นแบบ แอล อี ดี พร้อมไฟอ่านหนังสือ เสริมด้วยม่านบังแดดข้างกระจกสำหรับ captain seat เพื่อป้องกันแสงแดดรบกวน เบาะแถวที่สองนะฮะ ยังมีระบบรางเลื่อนไฟฟ้า เพื่อเพิ่มพื้นที่ให้กว้างขึ้นถึง หนึ่งพันแปดสิบ มิลลิเมตร เบาะแถวที่ สาม เป็นเบาะหนังแบบพรีเมียม Nappa เหมือนกัน สามารถรองรับการนั่งได้ถึง สาม ที่นั่ง เติมเต็มความหรูหราด้วย ไฟสร้างบรรยากาศในห้องโดยสาร ไฟ Ambient Light จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด สี ดี เก้า EV ใช้ระบบเครื่องเสียง Hi-Fi ของ Dyna Audio ลำโพงจำนวน สิบสี่ ตำแหน่ง มีระบบกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า ไส้กรองประสิทธิภาพสูง ซี เอ็น เก้าสิบห้า พร้อมกับเครื่องฟอกอากาศไอออนลบ BYD Denza ดี เก้า EV มีอุปกรณ์และระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะที่โดดเด่นเช่น กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบช่วยเหลือการขับขี่ Denza Pilot Level สองบวก ระบบช่วยประคองพวงมาลัย ระบบเรดาร์อัลตราโซนิกจำนวน ยี่สิบสี่ ตำแหน่ง ระบบคลื่นเรดาร์ความแม่นยำสูง ห้า มิลลิเมตร จำนวน สิบสอง ตัว ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อมรักษาระยะห่าง Adaptive Cruise Control with Stop and Go ระบบรักษารถให้อยู่ในเลน Lane Keeping ระบบเตือนรถเมื่อออกนอกเลน Lane Departure Warning ระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตา Blind Spot ระบบจดจำป้ายจราจร ระบบแจ้งเตือนสภาพจราจรข้างหน้า ระบบเตือนการชนด้านหน้าและหลัง ระบบช่วยเบรกด้านหน้าและด้านหลังอัตโนมัติ ซึ่งสามารถเปิดปิดได้นะครับระบบนี้ และก็ยังมีระบบอีกมากมายนะครับ ระบบความปลอดภัยที่เด่นๆมีดังนี้ครับ ถุงลมนิรภัยรอบคัน ตัวถังนิรภัยน้ำหนักเบาและความแข็งแรงสูง คานป้องกันการชนคู่หน้าบวกคานป้องกันการชนแรงสูงด้านหลัง ระบบควบคุมป้องกันการพลิกคว่ำ ระบบควบคุมการยึดเกาะถนน ระบบลดระดับความเร็วขณะลงทางลาดชัน ระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ ระบบกันขโมยอัจฉริยะ อุปกรณ์ยึดเบาะนั่งเด็ก ไอ เอส โอ Fix เป็นต้น และก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ Denza ดี เก้า อี วี นะครับ เป็นรถตู้ไฟฟ้าที่สวยงาม สมบูรณ์แบบ มีฟังก์ชัน วี ไอ พี และอรรถประโยชน์มากมาย มีกระบวนการผลิต process ที่ค่อนข้างละเอียด เพื่อที่จะได้รถไฟฟ้าระดับ วี ไอ พี คุณภาพ Luxury มารอลุ้นราคาไปพร้อมๆกันนะครับ หากข้อมูลในการรีวิวผิดพลาดและไม่ครบถ้วนกราบขออภัยท่านผู้ชมด้วยครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องชมพูด้วยครับ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ